ครับ สวัสดีครับ ผมประเสริฐ ภูไผ่ติ๊บนะครับ ประมงอาสาของตำบลวังดิน หมู่ที่ 4 อายุ 61 ปี๋อะครับ ต๋อนนี้เริ่มทำประมงมาเมื่อปี๋ พ.ศ. 2547 นะครับ ไปอบรมกับประมงอำเภอเมือง ต๋อนนั้นพี่ปอยเป๋นอาสาประมงอยู่อะครับ พาไปอบรมดูงานตี้ทองแสนขาน แล้วก็ตี้วังแดงนะครับ ก็ได้ความฮู้หั้นมา ก็มาเลี้ยงป๋าหมอ ป๋าหมอเทศนะครับ ป๋าหมอ ก็ฮู้สึกว่าได้ดีอะครับ ทีหลังมาก็เริ่มจากเลี้ยงป๋าหมอเทศในบ่อน้ำตื้นเนี่ย บ่อลึกเนี่ย เวลาจับขายมันยาก ก็เลยเปลี่ยนจากเลี้ยงในบ่อมาเป๋นเลี้ยงกระชังนะครับ เพราะกระชังนี่เวลาเฮาจับขายมันจะง่ายกว่า เพราะว่าป๋าบ่อเฮาเป๋นบ่อน้ำตี้ว่าเฮาบ่สามารถจะสูบออกจ๋นหมดได้ ถ้าสูบออกแล้วก็แค่ครั้งปี๋นึ่งครั้งเดียว ก็เสียดายน้ำครับ น้ำก็ใจ๊ประโยชน์ เพราะบ่มีคลองชลประทาน เหมือนกับเขา ตี้เฮาไปดูเขามีคลองชลประทาน มีน้ำหมุนเวียน แต่ของเฮาบ่มีน้ำหมุนเวียน เฮาก็เลยคิดว่าเฮาเอากระชังมาลงดีกว่า ครับ แผนในอนาคตนะครับ ถ้าว่าเฮามีป๋านัก เฮาเลี้ยงกั๋นหลายคนนะครับ ผมคิดอยากจะแปรรูปนะครับ อยากจะแปรรูปอาหารนะครับ แปรรูปป๋านะครับ จะทำเป๋นป๋าดุก ป๋าแดดเดียวอะหยังเอี้ยครับ ไปส่ง ไปขายทางจังหวัดน่ะ ก็น่าจะทำกั๋นนะครับ เพราะว่าแต่เฮาก็ยังทำบ่เก่ง เคยทำแล้ว แต่ก๋านกิ๋นมันยังบ่เหมือนเขาอะครับ เฮายังบ่เก่งนะครับ แต่ก็จะต้องก๋าน ถ้าว่าเลี้ยงออกชุดหน้าเนี่ย ถ้าเลี้ยงออกได้ก็จะต้องขอทางหน่วยงานเข้ามาช่วยสอนก๋านแปรรูปป๋าดุกนะครับ ต๋อนนี้ผมก่ำลังจะลงป๋าดุกกั๋นนี่ประมาณ 30,000 ตั๋วนะครับ อู้กั๋นไว้เนี่ย 10 กว่าคนเนี่ย 30,000 ตั๋ว หนึ่ง สอง สาม โอ้ แตกดีนักเลย เก่งนี่หว่า ไป ลงไป นี่ก็ร่วมงานกับประมงอำเภอมานี่ 10 กว่าปี๋แล้วครับ คิดว่าคุ้มอะครับ แต่ก่อนนั้นบ่มีงานทำ ก็บ่ฮู้จะทำมาหากิ๋นหยัง ก็พอมีสระ ได้งบประมาณจากโครงการของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ สระของกรมพัฒนาที่ดินมาเริ่มต้นหื้อ จากนั้นก็เลยลงทุนขุดเอง งบประมาณจาก ธ.ก.ส. มาขุด กู้เงินเขานะครับ บ่ใจ้ว่าเขาหื้อ <laughs> กู้เงินมาขุด จากบ่อใหญ่จับยากมาทำเป๋นบ่อเล็กๆ อีก รวมพื้นที่ทั้งที่ทำนี่นะครับ รวมพื้นที่จริงๆ แล้วมีอยู่ 6 ไร่ ก็คุ้มอะครับ คิดว่าคุ้ม ปลูกต้นไม้เสริม ปลูกทุเรียน ปลูกมะม่วง ข้างๆ ก็เลี้ยงไก่มั่ง เลี้ยงหมูมั่ง เป๋นก๋านเสริม เพราะปี๋นึ่งเฮาจะรอแต่ป๋าอย่างเดียวมันก็จะบ่ไหว รอแต่กบอย่างเดียวก็บ่ไหวครับ มันก็บ่เหมือน เฮาต้องเอาหลายๆ อย่างบ่เฮานะ เฮาต้องเอาหลายๆ อย่าง มันถึงจะครบวงจร ถึงจะอยู่ได้ เกษตรกรถึงจะอยู่ได้ บ่อั้นก็อยู่บ่ได้ครับ ปี๋นึ่งก็จับอยู่สองครั้ง จับป๋า แล้วเฮาก็ได้ตังด้านต้นไม้แด่ ได้งบประมาณตังไก่ ตังหมู เฮาก็ได้ทุกอย่าง เฮาก็มาเฉลี่ยแล้ว เดือนนึ่งเฮาก็บ่หลุด 20,000 ก็ได้อยู่ครับ ปี๋ละ 20,000 ถ้าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังเหลือปี๋นึ่งก็หลายอยู่ ยังดีกว่าคนอายุสูงแล้วเนาะ ความฮู้น้อย บ่มีงานทำ มาด้านนี้ก็ถือว่าเป๋นเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว